สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องเอ้ย ทุกสาขาอาชีพ มื้อนี้พิกัดลุงอ้วนอยู่ทางบ้านดงบัง ดงบังเหนือ หมู่ 3 ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคายครับพี่น้อง
สาวบ้านป่าแล้วก็มาแจกวิทยุ
ครับ มื้อนี้มาพ้อพ่อใหญ่อันทางบ้านดงบัง ดงบังนี่พ่อใหญ่เนาะ บ้านดงบังนี่เฮาเนาะ
ครับ ดงบังเหนือ
พ่อใหญ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ขออนุญาตถ่ายทำเด้อพ่อใหญ่เอ้ย เรากำลังขี่จักรยานเลี้ยงควายพี่น้องเพื่อนอะ <laughs> สำบายก็อย่างนี้
น้ำท่วมแล้ว
เออ แล้วว่าน้ำท่วมมาเบิดหม่องสิเลี้ยงว่าซั่น เราเลี้ยงควายลงบนทางพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำมากคักพี่น้องเอ้ยพุ่น เบิ่งสะพาน สะพานตัวนี้จากดงบังข้ามไปหาทางบ้านแมบ มันคือบ้านหยังก็คือไปไง ข้ามไปบ้านหยังก่อนนี่ โอ้ หาดซางว่าได ข้ามไปหาดสังดงบัง บ้านดงบังหาดสังนี่แหละเพิ่นเอิ้น โอ้ น้ำกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย อันนี้แพตำบลบ่เพิ่นเอิ้น เออ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเพิ่นมาเฮ็ดหยังไว้นี่ มันสิลอยน้ำไปทางไหนนี่ เออ ล่องไปหาดสังพุ่นติ พ่อใหญ่เราเลี้ยงควายเรา ควายบ้านๆ แต่ว่าโอ้ เป็นตัวอ้วน น้ำท่วม แนวมักควายแล้วนี่ ควายลงน้ำเนาะ สิไล่ไปไสละใหญ่นี่
แล้วนี่ เข้าสวนนี่แหละ
เข้าสวนเจ้าของเอง
ครับ
ควายจักตัวครับนี่
หกตัว
หกตัว ใส่ตัวใดสิขายออก
โอ้ย ขายหมดแล้ว
<laughs> ขายออกแล้วเตี้ย
ไว้เลี้ยง
เอาไว้ถ้าเลี้ยงเอาขี้มันบ่ โอ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
โอ้ เลี้ยงมาแต่น้อยเนาะ มันก็สิ
นำเสนอภาพบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาอยู่ถ้ำพี่น้องเอ้ย
มีแต่น้ำสิ
เออ อยู่ถ้ำก็คักตัวนี้ พ่อใหญ่เรามาเลี้ยงควายอยู่ถ้ำ เราสิไล่มาสวนเรา เราว่าขายแล้วว่าซั่น ซุมนี้เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งเลี้ยงถ้าเอาขี้ ว่าน่ะเพิ่นลงลอยน้ำแล้วเพิ่นแนวมักเพิ่น พ่อใหญ่ทางดงบังเฮา ดงบังหมู่ 3 มื้อนี้ลุงอ้วนมาหาเลาะมื้อนี้ มาหาเลาะถ่ายทำวิถีชีวิตพี่น้องคนเลี้ยงควายอยู่ถ้ำ โอ้ น้ำสิท่วมบ้านท่วมเถียงนาแล้วเหรอพุ่น โอ้ บ้านเราก็เป็นบ้านถาวร เถียงนาถาวรตัวนี้ เห็นควายเราอ้วนพี่น้อง เดี๋ยวเราอยากเปิดราคาขายสนุก นำเบิ่งควายเราก่อน ขอท่า น้ำอยู่ท่วมบ้านดงบังอีกแล้วพี่น้องเอ้ยปีนี้ ว่าน่ะ ให้ถ่ายได้ด้วยว่า ให้ถ่ายคลิปลงเนี่ย เดี๋ยวลงโทรทัศน์เนี่ย ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งในน้ำท่วมนี่ น้ำท่วม ทางจังหวัดหนองคายปีนี้คาดว่าสิท่วมอีกแล้วทางดงบังเขานี่ ใส่ปีมันหันน้ำท่วมฮอดใส่ไปไง โอ้เพิ่นว่ากันน้ำระดับน้ำ
ต้นยางมันตายเพราะน้าใส่เพราะ
โอ้ยางมาเบิดเลยเห็นบ่
โอ้ยความสิไงเลย
โอ้เป็นเห็ดโมเดิร์นน้อยอยู่ทงอยู่สวนเลยตัวนี้เป็นบ้านสวน พวกระดับน้ำพี่น้องเอ้ยขนาดสูงๆ ง่อยปูปลากระบือตัวใหญ่นี่ไหมเนาะ
หากินอยู่นี่แหละ
โอ้ หากินอยู่กับไห่กับหน้ากับสวนเลยกับหม่องอยู่หม่องเศร้าเลยตัวนี้ น้ำกันเป็นน้ำห้วยหลวงบ่านี่ปลากระบืดบ่านี่ ม่องกับนี่เดี๋ยวนะใส่ม่องใส่อัน อาวุธหาปลาเพิ่น โอ้บางลั่นกันใส่ปลาไหลก็ได้อยู่ติ
ได้อยู่
ได้เศร้าเลยจักโลแล้วครับ
ช่วงนี้มันบ่ได้ใช้มันน้ำไปที่หมด
โอ้โลละ100 200พุ่นหวะ
200
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ทั้งบ้านดงบัง เพิ่นว่าใส่บังลั่นก็ได้อยู่ว่าได้ใส่ได้จ่ายอยู่ว่าซั่น ว่าได้ขายควายดอกขายปลาไหล <laughs> ปลาไหลโลละจักร้อยก็ไปขายตัวรุ่นใหญ่
200
ว่าน่ะ เราหาขายปลาไหล โลละ200 200แล้วว่า แม่งหม่องกล้วยนอนน้ำเมื่อสำบายคักแถวบ้านนี่
ไว้ก็ลงน้ำนี่แหละ
เรียบเลยเหรอเนาะ
ปุ่นท่วมฮอดห้านได้ง่ายนะห้านนะ
ฮะ โอ้อันนี้คอกเฟี้ยงห่านเฟี้ยง น้ำท่วมแล้ว
ใกล้ถึงฮอดแล้ว
ท่วมมันก็บ่ย่านแล้วกล้วยน้อยน้อยงูน้ำเสยเนาะพุ่นน่ะ มันบ่คืองัวเด้
มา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 เฮ้ย
เพิ่นมีหม่องไปบ่สิลงทั้งอื่นมาแล้วครับ
บัว เดี๋ยวจะโน้นนี่แหละนี่ก็
เรียนตัวโน้นนี่เขาในสวนเจ้าของนี่แหละติ มื้อนี้ลุงอ้วนพามาส้มท่ามพี่น้อง
พูดนะนาด้วยหั่น
ฮะ
เข้าด้วยหั่น
น้ำท่วมเขาไว้แล้วเลยนะ
เรียบร้อยเลย
น้ำขาวลากอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ยมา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 
โอ้ ขายออกเหลือจักตัวก่อนหันว่า6ตัวตีถึง7ตัว
หกตัว
เออเหลือกล้วย6ตัว โอ้เผาทานไว้แต่ใส่ในครัวเรือนพร้อม ทานก็บ่ได้ซื้อ โอ้เพิ่นมีคอพอคุ้มฝูงพร้อมตัวนี้ บ่ได้ยากนะมันหา คอคุ้มฝูงทางอื่นมาผสมตัวนี้
ฮักก็ใหญ่พอนี่ก็ได้
อืม
มามามา
โอ้แม่นี่เขางามเนาะ ปานคาราบาวอะ โอ้นี่หมอแม่คอกแม่รัก โอ้น้ำก็ท่วมคักท่วมเนี่ย ปีกายพี่น้องก็เพิ่นระดับน้ำ ปีนี้คาดว่าที่ท่วมซ้ำเก่าบ่พะไยนี่
ไม่คิดว่าอยู่แล้วมันท่วมแต่หัวปีนะ
โอ้คิดว่าที่ซ้ำเก่าอยู่ทำเก่าบ่ล่ะติ ระดับเก่าบ่ล่ะติ
ขึ้นหัวสุดท้ายเลยปีนี้มันขึ้นหัวแรก
โอ้มันมาแต่หัวปี ติดหัวลำห้วยหลวงพี่น้องเอ้ยนายหน้าเล่าท่ามเล่า พี่น้องทั้งบันดงบัง หมู่3ตำบลนาหนังโพธิ์วิสัยหนองคาย น้ำท่วมเขาเจ้าเอาข้วยมา เลี้ยงอยู่ไฮอยู่หน้า เหลือโน่นเดียวนี่แหละเราว่า นี่ เหลือโน่นสวนยางสวนเดียวนี่ โน่นเดียวนี่ทั้งล่างก็เป็น หน้าหวดน้ำท่วมหมดแล้ว
ท่วมก็ท่วมแช่ไว้กว้างสิตาย
โอ้น้ำท่วมเขาหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
มื้อนี้ลุงอ้วนมาทางโซนบ้านดงบังพี่น้อง มาหาเปิดราคา ควายให้พี่น้องผู้เพิ่นอันเลี้ยงควายมาอีกคอกหนึ่งเพิ่นว่าขายแล้ววัน10 ล้อมายัดไว้เบิดแล้วท่าน <laughs> เพิ่นบอกมาเปิดราคาขายตัวโดดลุงอ้วนบ่ได้มา ย้อนว่าติดภารกิจ ยากเรียกหลายอันหลายอย่างพี่น้อง มาถามพ่อใหญ่ผู้เราเลี้ยงควายแล้วว่าเอาไปแล้ววันเขาเอามายัดระวังมือสองมือแม่นบ่พ่อใหญ่6 ล้อคือ10 ล้อมายัดเอา
รถน้อยละ3 คัน
โอ้รถมาอัดเอา3 คันเลยติ พูดแล้วเบิดแอแหละเลย เหลืออีกหลายคอกอยู่ดอกแต่ว่าลุงอ้วนบ่ใจว่าเพิ่นเปิดราคาขายบ่ขายทนละ แต่ว่าคอกนี่พ่อใหญ่เราว่าบ่ทันขายดอกเราขายออกแล้ว จงไปเท่าขี่ก่อนว่าท่าน <laughs> ราคาควายถือเพิ่นแล้วว่า <laughs> เอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ย มา เล่นนำพี่น้องทั้งบ้านดงบังเฮาหมู่ 3 เอาเบิ่งน้ำท่วม เอาเบิ่งน้ำแกง ท่วมไฮ่ท่วมนาหมดแล้วว่าซั่น เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนบ้านนา เป็นกำลังแรงใจพี่น้องคนทำงานคนใช้แรงงาน โอ้ย อยู่ในประเทศต่างประเทศนะครับ ทุกสาขาอาชีพละ ให้ร่ำๆ รวยๆ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง หาเงินหมานเงิน หาคำหมานคำพี่น้อง โชคๆ หมานๆ เบิดสุผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ
ของพ่อใหญ่หลอดหั่นถมปีกายนี่มันท่วม ปีนี้เราถมขึ้นบักสูงมาเนี่ย
<laughs> ถมขึ้นก็เอาติ
โอ้ย โอ้ ถมขึ้นพุ่นไปเบิ่งในขี้ไปเลาะไปเบิ่งใน
แล้วว่าคาดว่าปีนี้ท่วมอีกติ ถมไว้อย่างสูงเลย
โอ้ย มันเบิดบักหลายพุ่นวะ
เอาไง กลับเลยครับเด้อ ขอบคุณหลายครับ ครับผม สวัสดีครับ